เรื่องบัญชีนะครับเป็นเรื่องที่ใครหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำธุรกิจเนี่ยไม่เห็นต้องไปศึกษาเท่าไหร่เลยแต่ปรากฏว่าครับจริงๆพอไปถึงปลายปีโดนปรับนะฮะหรือว่าทำอันนี้ก็ไม่ถูกกะว่าจะยื่นอันนี้ได้นึกว่าจะเสียภาษีน้อยกลายเป็นเสียเยอะกว่าเดิมอีกเพราะเรื่องบัญชีมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามีศาสตร์ที่มันลึกนะครับแล้วก็มีหลายแขนงที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจซะทีเดียวในวันนี้ครับผมจะชวนทุกคนมาพูดคุยว่าเรื่องเกี่ยวกับบัญชีเนี่ยคนที่อยากทำธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจมาอยู่แล้วมีอะไรบ้างที่มักจะเข้าใจผิดเชื่อไหมครับว่าแม้กระทั่งบางคนเนี่ยจดบริษัทมาเป็น10 ปียังเข้าใจผิดกันอยู่เลยนะมันมีเรื่องอะไรบ้างวันนี้ผมกับพี่พีมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้เราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆนะครับแล้วก็มุมมองของคนที่ทำธุรกิจมาจริงๆหรือแม้กระทั่งผ่านเรื่องมาจริงๆมีปัญหาเจอมาจริงๆเนี่ยมาเล่าให้เราฟังก็น่าจะเป็น shortcut ที่ดีกว่านะฮะฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับและในวันนี้ครับผมอยู่กับพี่พีมนะครับพีมเพชรเกตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็คือต่อจากคลิปเดิมนั่นแหละแต่วันนี้เราจะมาคุยกันอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับพี่พีม
ครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคุยเรื่องความเข้าใจผิดที่คนมาเข้าใจผิดว่าอ่ะบัญชีมันต้องทำอย่างนี้แต่ที่จริงแล้วเรื่องพวกนี้คุณอาจจะเข้าใจผิดเช่น
อืม
รายการต่างๆของบริษัททุกอย่างเป็นรายจ่ายได้หมดเลยไหมไปเติมน้ำมันรถยนต์ไปกินข้าวบางคนเก็บใบเสร็จหมดเลยกินข้าวก็เก็บซื้อของบิ๊กซีโลตัสก็เก็บจ่ายค่าเทอมลูกก็เก็บใบเสร็จ
อืม ครับ อืม ครับ
คำถามคือแล้วมันเอามาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้จริงๆไหมผมว่าอันนี้หลายคนก็เข้าใจผิดใช่ไหมแล้วก็อย่างบางเรื่องเช่น
ครับ
VAT นะเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเรื่องหักหน้าที่จ่ายอะไรเงี้ยผมว่า ทุกคนน่าจะเข้าใจผิดมาเยอะนะครับวันนี้พี่พีมช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
อืม ครับ ได้เลยครับจริงๆในเรื่องของบัญชีเนี่ยต้องบอกว่าถ้าตัวบัญชีเลยนะครับมันจะแบ่งเป็น3ด้านด้วยกันแล้วกันหนึ่งก็คือบัญชีที่เราแบบต้องทำส่งพวก หน่วยงานรัฐนะครับพวกกรมพัฒน์ก่อนเอาอันที่หนึ่งก่อนก็คือเขาเรียกว่า
อืม
บัญชีการเงินนะครับเราส่ง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือว่าส่งธนาคารนะครับอันที่สองก็คือส่งสรรพากรอันนี้เรียกว่าบัญชีภาษี นะครับส่วนอันที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของการจัดการก็คือเราดูข้อมูลบัญชีเราตัดสินใจพวกนี้เราเรียกว่า
อืม
บัญชีจัดการบัญชีการบริหารนะครับหรือว่า Manager Accounting
อืมคืออันแรกเป็นทำตามหน้าที่ที่ต้องรายงานรัฐถูกไหมอันที่สอง
ใช่ อันที่สองนี่ภาษีอันนี้คือเพื่อเสียภาษีครับ
ก็คือ เรื่องภาษี ก็คือว่ารายรับรายจ่ายเราซื้ออะไรมาเราจ่ายอะไรไปเรามีรายรับอะไรจะได้เอาไปคำนวณภาษี
อืม ใช่ครับพวกที่เรื่อง
อ่า
VAT เรื่องหักหน้าที่จ่ายอะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ผ่านนั้น
โอเค อ๋อแล้วก็อันที่สาม
อันที่สามก็คือบัญชีบริหารก็เอาไว้ดูข้อมูล
อืม ให้ผู้บริหารได้รู้ว่าเดือนหน้าลงทุนทำเพิ่มดีไหม
ให้ผู้บริหาร แน่
หรือว่าวางแผนเลยชะลอหน่อยช่วงนี้ตลาดไม่ไปอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่ง นี่ก็เป็น ผมว่าก็เป็นองค์ความรู้ใหม่ของหลายคนนะ
อืม
ถ้าสมมติผมย้อนกลับไปในวันที่ทำธุรกิจครั้งแรกก็ไม่รู้บัญชีคือบัญชีไงบัญชีคือ
<laughs> ครับ
จ้างเด็กหนึ่งคนมานั่งทำเอกสาร
เออ
ส่งภาษีจบไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้น
มี3 องค์ประกอบด้วยกันนะครับทุกคน
ใช่ครับ
โอเคแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ครับก็จริงๆในส่วนของบัญชีบริหารเนี่ยมันก็จะเป็น พื้นฐานที่มันจะมีที่เรียกว่ามาตรฐานบัญชีนะครับอันนี้คือเป็นกฎที่เราเหมือนจะต้องทำตามก็
อืม
มันจะทำให้เวลาอย่างเวลานบเอางบการเงินเนี่ยไปให้นักลงทุนดูหรือไป present อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเอาไปให้ธนาคารเวลาแบบขอกู้เงินเนี่ยตัวบัญชีการเงินเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เราใช้อยู่บนมาตรฐานเดียวกันทำให้เวลานักลงทุนเนี่ยดูงบของแต่ละกิจการหรือว่าธนาคารพิจารณางบของแต่ละกิจการเนี่ยเขาสามารถดูและเปรียบเทียบกันได้ว่าในบริษัทที่ใกล้เคียงกันเนี่ยงบแบบนี้เป็นอย่างนี้อีกบริษัทหนึ่งเป็นยังไงแล้วเขาสามารถเปรียบเทียบกันได้เพราะว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยใช้
อืม
เหมือนเล่นอยู่บนเกมเดียวกันก็คือเราเรียกว่ามาตรฐานบัญชีนะครับ
อืม
อันนี้คือส่วนที่1บัญชีการเงิน
อืม
ส่วนที่2บัญชีภาษีอันนี้ตรงไปตรงมาเลยก็คือไว้เสียภาษีนะครับ
อืม อืมอืม
ก็สรรพากรก็จะมี ตัวประมวลรัษฎากรนะถ้าเป็นกฎหมายนะแล้วก็จะมีประกาศโน่นนี่นั่นเราก็ทำตามตรงนั้นเพื่อเสียภาษีไป
อืม ซึ่งผมเข้าใจว่าความยากมันคือตรงนี้แหละความยากมันคือ
อืม
คนที่สมมติเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเลยเรียนจบมามีไฟอยากทำธุรกิจเสร็จปุ๊บฮะหักหน้าที่จ่ายคืออะไร
ครับ อ่า
เอางี้ก่อนหักหน้าที่จ่ายคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ในภาษีเนี่ยจะมีหักหน้าที่จ่ายใช่ไหมครับตัวหนึ่งหักหน้าที่จ่ายเนี่ยก็คือเวลาเราเหมือนจ่ายเงินไปให้คู่ค้าเราใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดมูลค่าเกิน 1,000 บาทขึ้นไปแล้วก็เป็นประเภทที่เป็นเรื่องบริการอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะต้องหักเงินส่วนหนึ่งไว้นะครับโดยหลักการของภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยคือภาครัฐเนี่ยครับเขากลัวว่าจะเป็นภาระของผู้เสียภาษีมากเกินไปตอนสิ้นปีที่เราจะต้องเสียภาษีแบบจากเงินได้ทั้งหมดอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยทำให้มีกฎขึ้นมาว่าทุกครั้งที่ผู้รับเงินเนี่ยมีรายได้ปุ๊บเนี่ย ก็คนจ่ายเงินก็จะหักไว้ให้เลยนะครับแล้วก็จะ
อืม
ให้กระดาษเรามาใบหนึ่งเรียกว่าหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายนะครับแล้วก็พอถึงสิ้นปีเนี่ยเราก็เอากระดาษใบนั้นเนี่ยไปขอคืนได้ก็เป็นการขอคืนภาษีตอนปลายปีอะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือหักมาที่จ่ายเอาง่ายๆเวลาเราไปจ้างคนทำอะไร
อันนี้คือหักหน้าที่จ่าย อืม
นะที่เป็นบริการนะไม่ใช่สินค้าเป็นชิ้นเป็นอันถูกไหมที่เป็น
ครับ ไม่ใช่ของ
บริการแทนที่จะจ่ายเต็ม 100%ก็อาจจะจ่ายแค่
ครับ
97%อีก 3%เนี่ยส่งสรรพากรไว้ก่อน
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าสรรพากรกลัวว่าเดี๋ยวปลายปีไอ้คนที่รับเงินเนี่ยใช้เพลินใช้เพลินเสร็จ
ไม่มีตังค์พอ
ปุ๊บมาเรียกเก็บเท่านี้บาทก็ไม่มีไม่พอจ่ายก็เลยงั้นหักไว้ก่อนถ้าต้องจ่ายภาษีไม่ถึงเดี๋ยวคืนให้
ครับ อืม
โอเคแล้วก็อันที่ได้ยินบ่อยๆครับแวตภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้หลายคนงงพี่ผมอยากทำแบรนด์สินค้าเครื่องสำอางขึ้นมาอยากตั้งราคาขาย1,000รวมแวตหรือไม่รวมแวตมันคืออะไรพี่
แวต ครับ โอเค
อ่า
แวตเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนมีทั้งเข้าใจผิดกันเยอะนะครับแล้วก็ ไม่รู้เยอะนะครับ
อืม
VAT เนี่ยจริงๆมันมาจากคำว่า value added tax หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับตัว VAT เนี่ยเวลาที่คือโดยหลักการของมันนะครับมันเขาเรียกว่าเป็นภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมก็คือเงินก้อนนี้จริงๆโดยวัตถุประสงค์ของมันเนี่ย
อืม
ต้องการที่จะเก็บจากผู้ที่ซื้อสินค้าหรือว่าผู้ที่รับบริการ
อ่า
ไม่ได้เก็บจากบริษัทนะ
โอเคไม่ได้เก็บจากคนขาย
ไม่ได้เก็บจากคนขาย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาคนขายขายไปให้กับลูกค้าเนี่ยครับตัวราคาเนี่ยจะอาจจะมี VAT ก็คือเขาเรียกว่ารวม VAT แล้วนะครับขอแยกอีกครั้งหนึ่งก่อน VAT เนี่ยราคาเนี่ยมันตั้งได้2แบบ
อืม
ก็คือราคารวม VAT กับแยก VAT นะครับ ราคารวม VAT ก็คือสมมุติว่าเราขายของ 1,000 บาทเนี่ย ในนั้นอาจจะมี VAT อยู่ 7% ของ 1,000 บาทอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก50กว่าบาทอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นรายได้ของกิจการเองอีกแค่ประมาณ900กว่าบาทไม่ถึง 1,000
อืม อืมอืม
กับอีกแบบนึงก็คือเป็น 1,000 บาทแล้วเราบวก VAT เข้าไปก็คือไปกลายเป็นผู้ซื้อเนี่ยก็จะซื้อที่
อืม
1,070 บาท
คือผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการขายของ1,000จากการคำนวณต้นทุนกำไรของเราเราอยากได้กำไรรวมเนี่ยขาย1,000
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วต้องเป็นผู้ซื้อที่จ่ายเพิ่ม70บาทตามกฎหมายแต่ว่าด้วยการแข่งขันในตลาดอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยเห็นชัด
ใช่นั่นคือตามหลัก ครับ ครับ อืม
ร้านอาหารบางร้านก็เลยบอกว่าเอางี้เอาใจลูกค้าถูกไหม1,000 บาทเนี่ยถือซะว่าผมตั้งราคามา900กว่าบาทแล้วกันแล้วก็รวมแบบเบ็ดเสร็จเป็น1,000
อืม ครับ
ถูกไหมอันนี้คือที่เขาบอกว่าราคารวมแวตเป็นอย่างนี้
ราคารวม VAT ใช่ครับแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าการตั้งราคาเนี่ยคือเราจะรวม
อืม
VAT หรือแยก VAT เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตัวกิจการเองเนี่ยมีความสามารถในการผลักภาระตัวนี้ให้ผู้บริโภคแค่ไหน
อืม
สมมุติว่าอย่างนบไปที่แบบร้านอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางร้านถูกไหมที่เขาจะบวกบวกไอ้คำว่าบวกบวกก็คือบวก service charge ก็บวก VAT เข้าไป บางร้านก็จะบอกว่าราคานี้เป็นราคาเน็ตแหละ
อืม
ทีเนี้ยเน็ตก็คือมันรวม
อืม
VAT รวม service charge อะไรเข้าไปหมดแล้วอันนี้ก็คืออาจจะขึ้นอยู่กับวิธีการสื่อสารของแต่ละร้านแล้วก็เหมือนอำนาจต่อรองว่าเอ้ยก็ถ้าอยากกินก็มันต้องบวกบวกอ่ะถ้าอยากกินเราก็ต้องจ่ายอะไรเงี้ย
อืม โอเค
หรือถ้าเป็นของที่เป็นแบบของทั่วไปที่เราแบบเห็นในพวกร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ราคาจะรวม VAT แหละเพราะว่า
อืม
มันง่ายในการสื่อสารมากกว่าใช่
ต้องการต้องการให้ง่าย ไม่ใช่เดินไป สมมติเดินไปเซเว่นอยากซื้อน้ำขวดหนึ่ง6
อืม
บาทจ่ายจริงบวกอีก7% งง
อะไรงงไปหมด
อ่า
ครับ
ทีนี้ที่หลายคนสงสัยแน่นอนเลยพี่ผมถามแทนทุกคนเลย
อืม
ทุกคนต้อง ทำแวตไหมทุกคนต้องทำภาษีมูลค่าเพิ่มไหม
ครับคำตอบเบื้องต้นก่อนเลยก็คือไม่จำเป็นนะครับ
อืม
ก็คือถ้าเกิดตามกฎหมายเนี่ยคนที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านต่อปีขึ้นไป
ต่อปีนะ
ครับ
รายได้หรือกำไรรายได้ถูกไหม
รายได้ด้วยนะอันเนี้ยประเด็นนี้ดีมากครับเพราะว่ามีคนที่เคยเข้าใจผิดเขาเข้าใจว่าเป็นกำไรแล้วคือเหมือนในช่วงตอนนี้ช่วงโควิดระบาดหนักแล้วก็เขาขายแอลกอฮอล์กับถุงมือได้ดีมากอะไรเงี้ย
รายได้นะ เออเออ อืม ครับ อืม
ขายไปได้ประมาณแบบ เกือบเกือบ10 ล้านมั้ง แต่ว่ามีกำไรอะไม่เยอะ
อืม เพราะว่ามันเป็นต้นทุนในการผลิตไปเกือบหมด
ใช่กลายเป็นว่าเขาเข้าใจว่ากำไรเขาอยู่ประมาณสักล้านห้าล้านหกก็เลยคิดว่าไม่ต้องจดแวต
อ่า อืม
ซึ่งจริงไม่ใช่นะ
อืม
<laughs> คือแวตไม่ได้คิดจากกำไรแวตคิดจากรายได้
คือกฎหมายบอกว่า ถ้ารายได้คุณน่ะเกิน 1.8 ล้านบาท
ครับ
นะรายได้นะเมื่อไหร่
อืมอืม
ต้องจดแวตถูกไหม
ใช่ครับ
แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าชีวิตนี้ถึงอยู่แล้วฉะนั้นตอนจดบริษัทจดแวตไปได้เลยก็ได้
ใช่ก็ดีกว่า
ใช่ไหม
ครับ
ก็สามารถทำได้ทั้งสอง
ใช่ครับจริงๆหลักในการพิจารณาว่าเราจะจดแวตหรือไม่จดแวตเนี่ยจริงๆก็มีอยู่นะครับก็คือแน่นอนละถ้าถึง
อืม
1.8 ล้านนี่คือต้องจดไม่ได้มีทางเลือกถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดรายได้เรายังไม่เกิน 1.8 ล้านเนี่ยเราอาจจะมาพิจารณาว่า ต้นทุนของเราเนี่ยส่วนใหญ่มีแวตไหมถ้าเกิดต้นทุนเนี่ยเราเป็นสมมุติเป็นธุรกิจบริการ ต้นทุนของเราเนี่ยเรามักจะจ่ายไปให้เป็นแบบค่าจ้างคนซึ่งไม่มีแวตอยู่ละเวลาเราจ่ายไปใช่ไหมครับ
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่ถึง 1.8 ยังไม่จดมันก็โอเคเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้มีคือถ้าเราจดแวตมันจะมีต้นทุนเรื่องการทำบัญชีเพิ่มขึ้นจะมีเรื่องการรวบรวมเอกสารอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราค่าใช้จ่ายของเราอ่ะเรามีการสมมติว่าจ่ายเพื่อแบบซื้อของในออฟฟิศหรือว่าทำหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราจ่ายไปให้ซัพพลายเออร์เราเนี่ยปกติซัพพลายเออร์เราจะมีการชาร์จ VAT มาที่เราด้วย ซึ่งถ้าเราจด
อืม
VAT เนี่ยเราจะไปขอ VAT ตรงนั้นคืนได้อันนี้คือเป็นสิทธิประโยชน์ของคนที่
อื ม
จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
โอเคก็คือถ้าเราขายของอ่ะแล้วเราต้องมีการบวกแวต
ครับ
บางครั้งเวลาเราไปซื้ออ่ะไอ้แวตที่เราจ่ายไปอ่ะเราก็เอามาหักลบกลบหนี้กันได้ไงเขาเรียกภาษีซื้อภาษีขายนะ
ใช่ครับใช่ครับ อืม
โอเคคือไอ้ concept เนี่ยเอางี้ก่อนนะถ้าใครที่ไม่เข้าใจขอแค่เข้าใจเป็นอย่างๆไปก่อนก็ได้นะเออเป็นอย่างๆก็หักหน้าที่จ่ายคือไปจ้างเขาก็หักไว้
อ่าโอเค
แวตก็คือราคามันบวกไปอีก7%อะไรอย่างนี้ถูกไหม
<laughs> ครับ
โอเคแล้วเอางี้เรื่องบัญชีมีอะไรที่คนไทยเข้าใจผิดอีกไหมครับถามอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ถ้าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดกันนะครับก็คือมักจะเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายแบบเหมือนบางทีน้องอาจจะเคยได้ยินเวลาคุยกับนักบัญชีเขาอาจจะบอกว่ารายการนี้ลงค่าใช้จ่ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อย
เออ เออใช่อันเนี้ย อันนี้หลายคนถามผมซึ่งผมก็ยังหาคำตอบแบบเป๊ะๆไม่ได้นะเจอที่พิมพ์พอดีเลยบางคนบอกก็เนี่ยไปกินข้าวออกบิลมาหมดเลย
ๆเออ เออ
ได้ไหมหรือไปซื้อบางคนซื้อเพชรซื้อทองออกบิลด้วยซื้อเสื้อผ้าอ่ะออกบิลด้วยอย่างเงี้ย
ครับ เออ ครับซึ่งพวกเนี้ยจริงๆต้องบอกว่ามันแบ่งเป็น2ประเด็นนะ
อืม อืม
หนึ่งก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ลงไม่ได้จริงๆกับอันที่มันควรจะลงได้แต่มันมีวิธีต้องทำอะไรเพิ่มนิดนึง นะครับ
อืมคือ intro ก่อนนะครับว่า ปกติบริษัทเนี่ยเวลาที่เราทำบริษัทเนี่ยเราก็มีรายได้แล้วก็มีรายจ่ายถูกไหมถ้ารายได้กับรายจ่ายเป็นประมาณนี้ส่วนที่เหลือนี่คือกำไรก็จะถูกเอาไปคำนวณภาษี
อืม ครับ
คนที่แบบจดบริษัทเป็นของตัวเองบางคนก็เลยใส่รายจ่ายไปเยอะๆแบบมีไปกินข้าวไปเติมน้ำมันก็เก็บใบเสร็จมา
อืม อืม
แต่ว่าบางใบเสร็จก็มีใช้ไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ก็จะใช้ไม่ได้
ซึ่งมันมีอะไรบ้างครับที่ใช้ได้ไม่ได้
ก็จริงๆถ้าเกิดตามหลักนะครับก็อะไรที่มันไม่ได้ค่าใช้จ่ายที่ใช้เพื่อประโยชน์ของกิจการ อันนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าจ่ายค่าเทอมลูกอย่างเงี้ยเอาเงินบริษัทจ่ายหรือว่าค่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอย่างเงี้ยครับแล้วเราเอาเงินบริษัทไปจ่ายอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันก็จะไม่ได้เนื่องจากว่าหลักการของค่าใช้จ่ายที่เราจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีได้นะครับ
อืม อืม
มันมีอยู่สองหลักหนึ่งก็คือพิสูจน์ผู้รับเงินได้
อืม
ก็คือเรามีใบเสร็จรับเงินหรือว่าเรามีสลิปการโอนก็ได้นะครับก็คือพิสูจน์ผู้รับเงินได้กับอันที่2ก็คือใช้เพื่อประโยชน์ของกิจการ
ครับ โอเคต้อง
ซึ่งสมมุติเราบอกว่าเราจ่ายค่าเทอมลูกอย่างเงี้ย ก็ค่าเทอมลูกเป็นประโยชน์ของกิจการไหม
น่าจะไม่เป็น
อันนี้ขึ้นอยู่กับการตีความ
เท่าไหร่ อ๋อเหรอ
ถ้าเราจะให้เป็นทำได้ไหมก็อาจจะทำได้ถ้าเราอยากให้การจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ยเป็นการจ่ายเพื่อเป็นประโยชน์ของกิจการก็คือว่าเราก็อาจจะต้องกำหนดขึ้นมาในสมมุติอาจจะเป็นมติการประชุมกรรมการก็จัดตั้งขึ้นมาบอกว่าใครที่เป็นกรรมการของกิจการเนี่ยก็จะมีสวัสดิการหนึ่งที่เรียกว่าค่าเทอมลูก
อืม อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยก็จะเหมือนกับว่ากิจการจ่ายค่าเทอมลูกให้เนื่องจากว่าเป็นผลประโยชน์ของกิจการ ซึ่งในอนาคตสมมุติว่ากรรมการไม่ใช่มีแค่เรานะสมมติในอนาคตเราเติบโตขึ้นเราต้องการจะมีคนอื่นมาเป็นผู้บริหารมาเป็น
อืม
recruit คนเข้ามาอย่างเงี้ย การที่มีสวัสดิการตรงนี้ก็ทำให้เรา หาคนได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็จะมองว่าการให้สวัสดิการที่เป็นค่าเทอมลูกเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ของกิจการแหละ
อื ม อืมโอเคหรือว่าเคยได้ยินว่าแบบเหมือนตั้งเป็นทุนการศึกษาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อะไรอย่างนั้นก็อาจจะต้องถ้าทุนก็อาจจะเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ก็จะมีการจัดการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึง
อา อ๋อ โอเคโอเค อ่าก็นี่คือเรื่องค่าใช้จ่ายถูกไหมแล้วอย่างที่เขาบอกว่าเนี่ยกินอาหารเท่าไหร่ก็ได้ก็เอามาเลยเนี่ยมันได้จริงไหมพี่
ครับ ไม่จริงๆก็ต้องมีจะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่เชิงนะคือมันถ้าเอาตามหลักการก่อนมันก็ควรจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายเพื่อประโยชน์ของกิจการจริงๆ
อืม
อย่างสมมติถ้าเกิดเราไปกินที่บ้านอย่างเงี้ยเอาแบบพาครอบครัวไปทานอาหารอะไรเงี้ย ก็ไอ้แบบนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับจริงๆขึ้นอยู่กับว่าต้องขึ้นอยู่กับว่ากิจการเราแบบ
อืม
มีวัตถุประสงค์ยังไงด้วยนะครับ
อ๋อโอเค
คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ทำให้กิจการเราเนี่ย เติบโตขึ้น อันนี้ผมก็อยากจะแนะนำก่อนว่าก็แนะนำว่าควรจะทำบัญชีให้ดี
อ่าคือทำให้มันชัดเจน
ทำให้มันถูกต้องแยกระหว่างเงินส่วนตัวกับเงินของกิจการเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบทำบัญชีได้แบบไม่ได้แบ่งชัดเจนแล้วก็มีการเอาเงินบริษัทไปใช้เป็นเงินส่วนตัวอะไรเงี้ยครับเวลาที่เราจะไปเหมือนระดมทุนหรือว่าหา
อะไร อืม อืม
partner เข้ามาร่วมลงทุนอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะกลายเป็นทรายที่ไม่ดีเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว
โอเคอ่านักลงทุนมาเห็นเฮ้ยนี่ค่าอะไรอ๋อค่าเทอมลูกครับ
อย่างเงี้ย
อันนี้ค่าอะไรอ๋อดาวมอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> ใช่ไหมเออ
มันไม่เกี่ยวไงมันไม่ใช่ของกิจการ
โอเคโอเค
ซึ่งถ้าเกิดคนอื่นมาเห็นว่าเราจ่ายอย่างเงี้ยมันก็จะเสียความน่าเชื่อถือถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งก็ถ้าเกิดเรามีวัตถุประสงค์ที่ต้องการที่จะอาจจะขยายกิจการรับเงินลงทุนจากภายนอกหรือว่ากู้ธนาคารหรืออะไรเงี้ยก็จะแนะนำว่าให้ทำงบให้มัน
ครับ
ชัดเจนดีตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าเกิดกิจการที่เหมือนอาจจะทำในครอบครัวแล้วก็ไม่ได้แบบว่าต้องเป๊ะมากนักไม่ได้จะไปรับเงินจากใครข้างนอกอะไรเงี้ยครับอาจจะใช้กิจการเพื่อเป็นเครื่องมือหนึ่งในการบริหารภาษีหรือว่าในการแบบ
อืม อืม
ถ่ายโอน เวลไปให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ยก็ในแบบนั้นก็อาจจะใช้แบบให้มันเต็ม scope ของกฎหมายที่สามารถทำได้อะไรเงี้ย
อื
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้
ม
ตรงตามหลักการบัญชีที่ถูกต้องมากนักอะไรเงี้ยครับ
โอเคเข้าใจฮะ
มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนเมื่อกี้เราจะเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายที่ ลงไม่ได้ใช่ไหมจริงๆก็จะมีบางอันที่เราจ่ายไปจริงแต่ว่า
อืม อืม
เราอาจจะไม่มีหลักฐานแล้วบางทีเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราลงเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมตินบไปขึ้นรถแท็กซี่อย่างเงี้ยแท็กซี่ให้ใบเสร็จไหม
อ่าไม่มีไม่มีไม่เคยได้ใบเสร็จเลย
ไม่ ไม่มีใบเสร็จถูกไหมหรือเราบางทีเราแบบจ้าง
อ่า
messenger อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่มีใบเสร็จใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยพวกค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยมันก็พอที่จะ
อ่า
กิจการเองเนี่ยสามารถทำหลักฐานขึ้นมาภายในได้
อ๋อ ครับ
เราเรียกว่าหนังสือรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะครับซึ่งก็คือให้พนักงานในกิจการนี่แหละเซ็นรับรองว่า เขาได้จ่ายค่าใช้จ่ายตัวนี้จริงๆเพื่อประโยชน์ของกิจการอย่างเช่นเราอาจจะนั่งรถไปหาลูกค้าหรือว่าเราจ้าง messenger ไปส่งเอกสารอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ย ลักษณะที่เป็นพวกค่าใช้จ่ายพวกนี้ที่บางทีเราไม่มีใบเสร็จ แต่ว่าเราก็ยังสามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายได้
อื
ถ้าเกิดเรามีแบบ
ม
การเรามีการจ่ายจริงๆอ่ะเพื่อประโยชน์ของกิจการจริงๆแล้วก็มีคนรับรองอันนี้ก็คือพอได้ครับ
อืมก็คือใบเสร็จที่มันหาไม่ได้มันขอไม่ได้เช่นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่จริงๆมันก็มันเป็นรายจ่ายจริงๆนี่ผมนั่งไปเจอลูกค้าจริงๆถูกไหมผมนั่งไปส่งของจริงๆ
อืม ครับ อืม ครับ
อ๋อก็ต่อให้พี่วินมอเตอร์ไซค์พี่แท็กซี่เขาไม่มีใบเสร็จให้เราแต่เราก็ทำเป็นใบตรงนี้ได้โอ้ยดีมากเลยพี่อันนี้ก็
ใช่ครับ ออกจากพีคได้ด้วยนะครับ
เออเยี่ยมเลยครับซึ่งในวันนี้นะครับผมว่าพี่พีมก็ได้มาเคลียร์ข้อสงสัยของเราในหลายๆอันแล้วนะซึ่งเอาจริงๆนะบางอันผมก็ยังเพิ่งออกเหมือนกันนะเช่นเรื่องค่าของแท็กซี่เมื่อกี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะใบเขาเรียกใบอะไรนะครับ
ครับ หนังสือรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน
หนังสือรับรองแทนใบเสร็จรับเงินเออชื่อยาวจริงๆเนาะก็ถ้างั้นมาถึงตรงนี้ครับอยากให้พี่พีมช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับว่าสิ่งที่พี่พีมทำนะพี่พีมเป็นนักบัญชีมาก่อนนะแล้วก็ทำบัญชีให้บริษัทต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยจนเจอว่าให้ทำบัญชีเยอะแค่ไหนก็ตามคนใหม่ๆก็ยังเข้าใจผิดอยู่ดีคือว่าพี่พีมก็เลยตอนนั้นเจอกัน5ปีก่อนพี่พีมบอกว่าพี่เนี่ยกำลังจะทำโปรแกรมบัญชีให้เรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายซึ่งวันนี้สำเร็จแล้วนะครับก็มีคนใช้เป็น
ชื่อยาวนิดนึง ครับ ครับ อืม ครับ อืม
18,000 ล้านบาทต่อเดือนนะทุกคนคิดดูนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
พีคมีบริการอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆที่พีคเรามีบริการอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1เนี่ยก็คือตัวบริการซอฟต์แวร์ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เข้ามาใช้ตรงนี้นะครับส่วนที่2เนี่ยคือบริการทำบัญชีเลยนะครับส่วนบริการทำบัญชีเนี่ยจริงๆเราจะมีการให้บริการร่วมกับ
อืม
partner ของเรานะครับตอนนี้เรามีพันธมิตรที่เป็นสำนักงานบัญชีเนี่ยอยู่ประมาณน่าจะเกือบ500สำนักงานบัญชีแล้วทั่วประเทศ
โอ้โหก็ครอบคลุมเยอะมากนะทั่วประเทศ
ใช่ครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องบริการ เรียกว่าบริการ API กันนะครับ API เนี่ยมาจากคำว่า Application Programming Interface มันคือการเชื่อมต่อตัวระบบโปรแกรมของ
อืม
Peak เนี่ยครับกับ ระบบการขายหรือระบบต่างๆของลูกค้าเพื่อที่จะบันทึกบัญชีอัตโนมัติ
เช่นอะไรพี่เช่น
ยกตัวอย่างเช่นลูกค้าบางรายของเรานะครับเป็นธุรกิจซอฟต์แวร์แล้วเขาก็
อืม
ขายเป็นแบบออนไลน์คล้ายๆพีคอย่างเงี้ยเป็นธุรกิจซอฟต์แวร์แล้วก็ทุกครั้งที่มีลูกค้ากดซื้อปุ๊บนะครับมันก็จะยิงข้อมูลมาเพื่อสร้างใบเสร็จรับเงินแล้วก็ส่งไปให้
อืม อ๋อ
ลูกค้าเขาเลยอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคแล้วพวกที่มีขายของออนไลน์
ขายของออนไลน์
ใช่ไหม Shopee Lazada อย่างเงี้ย
Shopee Lazada หรือว่าพวก ทำเว็บเองทำอะไรเองพวกนี้ครับก็สามารถเชื่อมต่อจากระบบพวกนั้นแหละเข้ามาแล้วก็ลงบัญชีอัตโนมัติไปได้
อ๋อหมายถึงสมมติผมขายของออนไลน์อยู่ Shopee Lazada ก็
ครับ
connect มาแล้วก็ใช้บัญชีในเนี้ยในการจัดการได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ออกใบต่างๆได้ใช่ไหม
ออกเอกสารใบเสนอราคาแจ้งหนี้ใบเสร็จอะไรพวกนี้ก็ได้แต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวที่ต่อกับพวก
อ๋อ
Shopee Lazada เนี่ยจะเป็นเชื่อมต่อผ่าน partner เราอีกทีหนึ่งก็คือเราจะมีระบบ
อืม
partner ที่เป็นทำพวกระบบบริหารจัดการ การขายหลายช่องทางนะครับอันนี้ก็จะมีอย่าง พวกซอสนะครับ e-commerce Ketchup Web Bento Web อะไรพวกนี้อันนี้คือเขาจะมีการบริหารการขายหลายช่องทาง
อืม อื
แล้วก็จะมีลูกค้าอีกส่วนหนึ่งที่มีระบบภายในเองอาจจะธุรกิจอาจจะโตขึ้นมาระดับหนึ่งละมีระบบการขายมีอะไรของตัวเองก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็
ม
พัฒนาตัว API เนี่ยมาเชื่อมต่อกับระบบของ Peak
อ๋อ
แล้วก็ลงบัญชีอัตโนมัติ
ก็คือเหมือนกับว่าจะขายอะไรไหนๆอ่ะถ้ามีระบบจัดการอยู่เช่นจัดการสต็อก
อืม
จัดการการขายอะไรอย่างเงี้ยทางนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ดูแลบัญชีให้หมดเลยอัตโนมัตินะเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายได้ใช่ไหมรวมถึงใบอะไรนะเมื่อกี้
ครับ ครับ ใช่ครับ หนังสือรับรองใบเสร็จรับเงิน
ตัวนี้ก็ออกในพีคได้เหมือนกันเออเจ๋งมากเลยครับผม
ได้เหมือนกันใช่ครับ จริงๆอยากจะเสริมเรื่อง
อ่า
API
อ่า
มีตัวอย่างของลูกค้า e-commerce รายหนึ่งนะครับเขาเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่า
อืมครับ
คือเหมือน e-commerce มันเติบโตมากใช่ไหมครับบางเดือนเนี่ยเขามีรายการค้าแบบตามปกติก็คือ800รายการถึง 1,200 รายการอะไรเงี้ยแต่เวลาช่วงโปรโมชั่นหรือว่าช่วงอะไรแบบที่เขาจัด
อืม อ่า 2 เดือน 2 3 เดือนสาม
แคมเปญน่ะ มันอาจจะขึ้นไปถึง 5-6 พันหรือว่าแบบเป็นหมื่นรายการอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้
อืม
นักบัญชีนะครับในการคีย์เฉพาะ
นั่งก่อข้อมูล
ใช่เฉพาะในเรื่องของรายได้เนี่ยโอ้โห
โอ
โหดร้าย้มากแค่นั้นก็
5-6,000รายการ
ใช่ครับเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้นักบัญชีที่ดูเรื่องฝั่งรายได้อย่างเดียวอะประมาณ
<laughs> ไม่รู้จะกรอกยังไง
4-5 คนนะ
เออ
แล้วก็ทีเนี้ยก็รุ่นพี่ก็แนะนำให้รู้จักแล้วก็มาเชื่อมต่อ เนี่ย API อย่างเงี้ยนะครับ
อืมคือมันเป็นระบบอัตโนมัติอ่ะใช่ไหม
ตอนนี้ไม่เป็นอัตโนมัติแล้ว
เออ
ก็จากเดิมที่ต้องใช้นักบัญชี 4-5 คนที่แบบมาดูเฉพาะเรื่องฝั่งรายได้เนี่ยก็ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวมา reconcile มาตรวจยอดเฉย
เหมือนเออคือเหมือนมาคุมเครื่องจักรอะพูดง่ายๆใช่ไหมก็ปล่อยมันทำไปดีกว่า
ๆถูกต้องถูกต้อง ใช่จากงาน manual อันนี้มันก็เราเป็นคนคุมแทน
อืม เออ โอ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากอ๋อนี่ผมเข้าใจละทำไมถึงเติบโตมาได้ถึงขนาด18,000ล้านบาทต่อเดือนขนาดนี้
อืม <laughs> ครับ
นะครับผมสุดยอดเลยครับพี่พิมพ์ถ้าสมมติสนใจใช้โปรแกรมบัญชีของพีคนะครับเข้าไปดูที่ไหนได้ครับ
ครับ ก็เข้าไปที่ peakaccount.com ก็ได้ครับหรือว่า search โปรแกรมบัญชี
อืม
Peak ก็น่าจะขึ้น
อืมโอเคครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใน description แล้วก็ใน top comment นะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่พีมากๆนะครับที่มาให้ความรู้พวกเรานะครับขอบคุณมากแล้วก็ถ้าใครสนใจใช้ก็
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับหรือเข้าไปพูดคุยปรึกษากันได้ด้วยไหมนะฮะที่เพจ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ก็ที่เพจของพีค
ในเพจก็ได้ใช่ครับหรือว่าในตัวเว็บก็มีแชทให้คุยกันได้ครับ
นะครับ นะครับก็ไปปรึกษาไปคุยกับพี่พิมพ์กันก่อนได้
ครับ
นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่มีเรื่องเข้าใจผิดเขาก็จะได้เข้าใจให้ถูกต้องนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับและสำหรับวันนี้ผมกับพี่พิมพ์ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ